มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทำพิธีเปิดป้ายวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอีตื้อ เครื่องนอนนุ่นและหมอนขิดค่ะ ที่บ้านหนองอีตื้อหมู่ที่ สิบ ตำบลศรีสุข อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม รองศาสตราจารย์ดรประสบสุขฤทธิเดช ผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เป็นประธานเปิดป้ายวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอีตื้อ เครื่องนอนนุ่นและหมอนขิด โดยมีชาวบ้านและสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเข้าร่วมพิธี โอกาสนี้ประธานในพิธีได้กล่าวพบปะกับสมาชิกกลุ่ม เพื่อนำเสนอเกี่ยวกับแนวทางการขับเคลื่อน การพัฒนาของกลุ่มให้เกิดความยั่งยืนสำหรับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองอีตื้อ เครื่องนอนนุ่นและหมอนขิดนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ก็ได้เข้ามาส่งเสริมเพื่อให้เกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และขับเคลื่อนการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามคอยสนับสนุน ทั้งองค์ความรู้และปัจจัยการผลิต ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น สามสิบ คน และสามารถเชื่อมโยงเครือข่ายกับกลุ่มอื่นๆ เพื่อต่อยอดการค้า และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ ส่งผลให้สมาชิกของกลุ่มซึ่งเป็นชาวบ้านหนองอีตื้อ มีรายได้เสริมให้กับครอบครัวอย่างงดงามค่ะ